เย้ ในที่สุดก็ได้มาแล้วแหละ บัตรไปชายหาดอันใหม่ ดูเหมือนว่าที่นั่นเขาจะมีสมบัติด้วยนะ ต้องไปตามหาซะแล้วแหละ จะมีเรื่องราวอะไรบ้างนะ ว่าแล้วก็โทรชวนพี่อายซะหน่อยดีกว่า ให้พี่อายไปตามหาด้วยกัน เอาล่ะเบอร์พี่อายอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล พี่อาย พี่อาย
ฮัลโหล โมชิโมชิ ใครคะ
พี่ฟ้าเอง พี่อายว่างหรือเปล่า
ว่างพอดีเลย เพิ่งจะช้อปปิ้งเสร็จเมื่อกี้น่ะ
ดีเลย พี่ฟ้าว่าจะชวนไปไขปริศนาที่ชายหาดแห่งใหม่
โอเคเลย เจอกันนะ
ลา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 พี่อายมาหรือยัง อ้าว พี่อายหวัดดีมาไวจัง
หวัดดีพี่ฟ้า พอดีว่าอยู่แถวนี้น่ะ
อุ้ยนี่ดูสิเขามีให้กดแบบนี้ด้วย
ว้าว อัปเดตใหม่
โอเค ว่าแล้วเราก็ไปกันเถอะพี่อาย
Let's go
นี่มาถึงแล้วชายหาดแห่งใหม่แหละ
เย
เอ้
้
ย จะมีความลับอะไรบ้างนะ ไปถามหาคนแถวนี้กันดีกว่าว่าเขาจะรู้กันหรือเปล่า
ไปกันเลย
หูย ตรงนี้เป็นสวนที่เอาไว้ออกกำลังกายแหละ พี่ชายพี่ชายพอจะรู้ความลับของที่นี่บ้างไหมจ๊ะ โอ้ ความลับอย่างนั้นเหรอครับ โอ้ได้เลย เออพี่พอจะรู้อยู่นะนี่นี่น้องๆเห็นเสาสามต้นนี้ไหมครับ
เห็นค่ะ
นี่นะครับ น้องๆต้องไปหาดาวมาใส่ตามช่องทั้งสามช่องนี้เลยครับ
โอ้โห น่าจะยากน่าดูเลยนะเนี่ย
เอาแหละพี่ไอเราต้องตามหาแล้วแหละ
เราจะไปตามหากันที่ไหนดีล่ะเนี่ย
หืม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 
อู้ นั่นไง ดาวสีชมพู
อุ๊ยพอดีเลย โอ้พี่อายตาดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ เราเอามาเลยไหมพี่ฟ้า
เก็บมาเลยเก็บมาเลย ได้อันแรกมาแล้วแหละ อันต่อไปจะไปหาที่ไหนกันดีล่ะ
เดินไปเรื่อยๆเลยไหมพี่ฟ้า
โอเคเดินไปเรื่อยๆนะ อืม เออเด็กๆจ๊ะ เธอตามหาความลับกันอยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ คุณป้า
เออพอดีป้าเนี่ย มีของจะให้หนูๆด้วยละจ้า
โอ้ คุณป้าใจดีจังเลย
นี่นะจ๊ะ ป้าเห็นพอดี ป้าก็เลยเก็บไว้ นี่ป้าให้หนูเลย
โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ หนูกำลังตามหาอยู่พอดีเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณป้า ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
เย้ อันสุดท้ายแล้วเราจะไปหาที่ไหนได้ล่ะเนี่ย เราเดินกันมาตั้งนานแล้วนะ
นั่นน่ะสิ พี่ฟ้าว่าต้องอยู่แถวนี้แหละ ลองหาตามซอกดู เฮ้ย นั่นนั่นนั่น พี่ฟ้าเหมือนจะเห็นแล้วเลย พี่อายมาดูตรงนี้แล้ว
โอ้ยพี่ฟ้าตาดีมากๆเลยอะเก่งจังเลย
นี่ไง สีเขียวแหละ ครบแล้ว
พี่ไอว่าเรารีบไปไขปริศนากันดีกว่า เย้
เย้ ไปกันเลย
เรามาใส่ดาวกันดีกว่า
เอาเลยหนึ่งสองสามวู
โอ้
นี่ได้ออกมาเป็นลำโพงแหละสีน่ารักชมพูเข้ากับพี่อายมากเลย
ให้พี่ไอขอถือหน่อยได้ไหม
เอาเลยเอาเลยพี่อายเป็นไง
เดี๋ยวลองเปิดเพลงฟังก่อนนะ
โอ้โหเพลงมันมากเลยพี่อายเราไปไขปริศนาอันอื่นกันต่อดีกว่าพี่อาย
ไปกันเลย
เฮ้ยพี่อายพี่อายตรงนี้มีลานวอลเล่ชายหาดด้วยล่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่ไอจะยืมลูกบอลของเบบีคนนี้ให้นะเบบีตัวน้อยพี่ไอขอยืมลูกบอลแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลยครับอย่าลืมเอามาคืนผมด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
มาเลยพี่อายฮึบฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบเอ้ยโหพี่อายเก่งจังเลยอะ
อู้ ฮึบฮึบ
เฮ้ยฮึบ
ฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบโอ้
อ้าวโถพลาดซะแล้ว
เบบีพี่ไอเอาลูกบอลมาคืนแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับอ่าสนุกกันไหมครับ
สนุกกันมากๆเลยขอบคุณนะ
นี่นี่แม่ผมมีเรื่องจะถามอะไรเหรอหนูเอ่อพอดีว่าหนูพอจะเห็นหูฟังในรูปนี้ไหมคะคือเพื่อนของป้าเนี่ยทำหล่นไว้เขาหาไม่เจอ
โอ้ไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวพวกหนูจะช่วยกันตามหาให้นะคะ
โอเคเอ่อสีดำตามในรูปเลยนะคะคุณป้าใช่เลยจ้ะป้าฝากหน่อยนะพี่ฟ้าไม่รู้จะไปหาที่ไหนเลยอ่ะพี่ไอ
ลองขุดตรงนี้ดูไหมอ่ะมันมีสัญลักษณ์รูปหัวใจอยู่
อุ๊ลองเลยลองเลยอืมขุดเจออะไรบ้างไหมเนี่ย
สู้ๆเขาพี่ฟ้าเดี๋ยวก็เจอแหละ
อุ้ยนั่นไงเจอแล้วเหมือนในรูปเลยอ่ะ
เราลองเอาไปกันไหมอ่ะ
เอาไปให้คุณลุงคนนั้นกันเถอะ
เย้
พี่อายนี่ไงคุณลุงในรูปภาพนั้น
คุณลุงคะหนูเอาของที่คุณลุงทำหายมาคืนค่ะ
โอ้ของโอ้ใช่เลยโอ้โหขอบคุณมากเลยนะเด็กๆดีใจจังเลยนะนี่คุณลุงมีของตอบแทนให้ด้วยล่ะ
ว้าวน้ำผลไม้หนูอยากทานอยู่พอดีเลยดีใจจังเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะคุณลุงขอบคุณมากเลยนะคะ
อร่อยสุดๆเลยค่ะคุณลุง
อือหือพี่ฟ้าขอชิมบ้างได้เปล่า
เอาเลยพี่ฟ้า
ไหนไหนอือหือชื่นใจชื่นใจขอบคุณนะคะคุณลุง
หายเหนื่อยเลยเนาะพี่ฟ้า
ใช่เลยว้าววันนี้สนุกมากๆเลยแหละพี่ไอสนุกไหม
พี่ไอเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆเลยแหละ
เยี่ยมไปเลยมีปริศนาให้เราไขเยอะแยะไปหมดเลยอยากรู้จังเลยว่ามีปริศนาอื่นๆซ่อนอยู่อีกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิถ้าใครรู้อ่ะรีบมาบอกพวกเราเลยนะพวกเรารออยู่
ใช่เลย